ขึ้นกองดิน
จัดไปเลย
นี่ครับเจ้ายอดขุนทรัพย์ ตี๋เล็กส่งเข้าประกวด
เล็กยอด
คนขับเป็นฝั่งของครูไอ้ นะครับคนละขับ รถแมคโครของฟ้าบันดาล
เปิดกระจกแน่เบิ้งแน่
ฮะ
เปิดกระจกเบิ้งแน่
เขามาคอยโชว์ตัวตัวคนขับ เออ
เล็กส่งเข้าประกวดครับนี่
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย <laughs> เอา เอา เอาดิ เนี่ย เนี่ย โอ้รถหายเลยครับ ควันขโมง
จัดประหลัดบอกไปเลย
มี มีแกล้งด้วยมีแกล้งด้วย
โอ้มีแกล้งด้วยครับผม
โอ้เที่ยวที่สองแล้วเด้นี่ เออเที่ยวสองนี่นี่ เขาแลนคนละสองเที่ยวดิ เอา
สไลด์ขึ้นดีกว่ามั้งสไลด์ขึ้นปั๊บแล้วก็ถอยเอาเอารถดำไปเทนะ บอบอต้องลงดำทั้งสไลด์ละ
โอ้ สุดยอด <laughs> เรียบร้อยครับ ติดอีกแล้ว ครับ โอ้โห อ่ามีแมคโครมาสมทบกันหนึ่ง นี่ก็ย้ายมาจากบ่อดินแหละ ก็บรรยากาศก็อาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะครับ ดูวุ่นวายหน่อย การเก็บ สบายครับ นี่ก็จากทีมงานพายชุมพล รถแรงๆทั้งนั้นครับงานบุญ อ่า โรงเรียนบ้านแสนสุขนะครับยะวึกชุมพลบุรีสุรินทร์ โอ้ ขอเคลียร์มันกว่ารถเยอะ บ่เบิ่งแล้วรถเบิ่งกองเชียร์ดีกว่ามันก็ เออ
ออกทอสองข้างซ้ำรถพ่วงมา
เท่วะดิเท่วะเนี่ยเออน่ะเออเออ
ยามเข้ามา
ว่าล่ะ
เขาเสียน้อยเขาเสีย
เออเขาไม่เล่นดอกเมกงเมกานั่นเขาเล่นล็อกกี้
ป้าสุดยอดเลยว่ะป้าตัว เอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
เอาครับ มาฐานะครับแก้ม
ต้มเนื้อกับมีครับอูสักดำครับอูสักดำ
ถ่ายมันจบทำไมเขาชี้ออกมาตัวจ้างมาถ่ายคลิปอย่างดีแม่
ว่า
ว่าล็อกกี้มันแห้งสินะเนาะ ล็อกกี้มันแห้งสินะ
สุดยอด
ถ้าคันเฉียวไปมือนี่อย่างมือนัวหยาเด้อ
ใช่
เอออยู่นี่เด้อ
โอ้ยเขาแสดงกันซื้อ
โอ้แสดงคือ ไอ้ว่าแสดงนี่ยกล้อมาเลย
<laughs>
คนขับมันถอนมาเต็มคนขับมาเต็ม
คนขับสิงสิงเหล่าขาวไปจอดไหนวะเนี่ย
ไม่ได้เติมแล้ว
เติมหน่อย
เอาไปจอดไหนร้านนั่นได้ขี่ไปจอด
บอยเห็นมันบ่
รถเขา บ่ฮู้
เออ
มันมีทางเขาไปบ่นี่
มีมี
เดี๋ยวไปจอดไปนั่นเนี่ย
เออ
เพราะว่าเจ้าของนั่งอยู่นั่น
กะว่าจะอ่าล็อกนางหางเครื่องบ่
จะล็อกเอาสาวหางเครื่องขึ้นตู้เลย
แหม
คันนี้อันอันซื้อผ้าใบเลยต่อได้ป่ะครับ
เปิดปั๊มดูดปั๊มแห้งโพด
มัน
อ่า
ทาง
มันมันเป็นสูตรของทางร้าน
อ่า
ครับว่าแต่งว่ากันเนี้ย
เอาเอาไปเยอะโสไปอัดมืออัด
การการเฮ็ดรถนะ
เออไฟ
อ่า
เขาเฮ็ดรถขายเนาะรถขายเขาต้องเฮ็ดเหมือนเขารถรถเขาใส่เอง
อ่า
ถ้าลูกค้าซื้อไปปั๊บเอาไปใส่มันใส่งานได้จริงดินเจอจังซี่เนี่ยผมมีว่าโทรมาหาทางเอ๊ะไอ้รถเจ้าคือบ่มีเอ้บ่มี
สอมเลย
อ่า
บ่มี
แต่งเพิ่มแต่งมาแล้ว
บ่ต้องแต่งเพิ่มเลย จะจะเฮ็ดอย่างเดียวคืออันเราไอ้พ่อคางผมมารับประกัน
อ่า
พ่อคางผมก็ลงได้ผมรับประกัน
บ่บ่อันนี้อันนี้ได้ก้าวพาดพิงกูอื่นบ่ดิ
บัดยามนั้นบัดยามนั้นมึงจะโอนยามไหน
บ่ดิโอ้ยังก่อน
โอนยามไหนบัดยามนั้นอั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 นคนส่งบอกว่าสังเอรถมึงคนดำมันบ่ผ่าน
เออ
ไม่ได้พาดพิงกูอื่นเลยบ่ดิ
แอน
ไม่ได้พาดพิงกูอื่นนะครับ
เออขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวประเภทล็อกกี้เนี่ยต้องอู้สร้างยังก่อน
โอ้ทางเอครับอูนิรักอูนิรักการช่าง
สร้างเอ อ่าอ่า
มาเลยครับเรามีผิดหวัง
ช่างเอแดงอะไรเขาว่า
เจ๊ อ๋อ
รับรับประกันความแรงรับประกันความแรง
แล้วบ่หลัก
ผลมีมี
บ่รับประกันความห่าง
อ่าเรามีผลงานการันตีให้ทุกคันเออ
ควัน ควันเดี๋ยวควัน
เรื่องควันไม่ต้องห่วงมีทุกคัน
มีทุกคันมีทุกคัน
มีตัวการจัดให้
จัดให้ครับจัดให้
เออ เนี่ยเนี่ย
ไม่มีผิดหวัง
คันดำเป็นเรื่องปกติกันคันขาวเขาว่ากินกินน้ำมันกินกินน้ำมันเครื่อง
แมนครับอันนี้คือควันดำเขาเรียกว่าควันสวย
แต่ไม่ควันกับรถไฟฟ้าตัวเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นจุดขายของทางโอเล่นวะ
จุด แมนครับจุดขายก็
เอ้ยมิตรกี้นะครับนี่มิตรกี้นะครับนี่
ถ้าควันไม่ดำเราไม่ขายควันไม่ดำเราไม่ขาย
โอ้มาลังมา
เดี๋ยว
เพราะว่ามันมันโมแห้งมันโมแห้งมันโมแห้ง
ล็อกกี้ได้กล้าเลยว่ะ
<laughs> จัดไป